Y esto ya despega. Podría haber elaborado una buena jugada. Hay una cosa clara, los pases tienen que ser.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ Kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าโมฮัมเหม็ด Salah ล่างจุดโทษล่างนี้นะครับหลายคนน่าจะเปิดกันแล้วก็ใช้งานกันบางคนก็ขายทิ้งเอาไปแล้วนะส่วนตัวก็มารีวิวให้แหละบางคนก็ไม่ได้นิยมใช้กันมากนะด้วยความที่มันไม่ได้เป็นโลโก้สโมสรลิเวอร์พูลนะแต่ว่าก็สำหรับคนที่เป็นแบบเพิ่งสร้าง ID ใหม่ๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้นะส่วนตัวนะครับก็ผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับโมฮัมเหม็ด Salah ร่างนี้50888 นะครับก็สามารถอัพตามกันได้โดยเรามาดูค่าพลังด้านในของโมฮัมเหม็ด Salah ร่างนี้กันเลยครับ โดยสร้าง Salah ร่างนี้นะจะมีส่วนสูงอยู่ที่175นะครับอายุ32ถนัดเท้าซ้ายเล่นกับสโมสรอียิปต์นะครับมาในสไตล์ roaming flank นะปีกตัดเข้าในนะครับผมนะตำแหน่งที่เล่นได้คือปีกขวาแล้วก็ไปเพิ่มตำแหน่งได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าหน้าต่ำกลางรุกหรือว่าปีกต่ำด้านขวานะตำแหน่งที่แนะนำผมแนะนำว่าเล่นปีกขวาดีสุดเลยนะครับ โอ้ก่อน boost ครับ100ครับไอ้ก่อน boost 95 boost แล้ว100มีค่าพลังเกมรุก94 ball control 90 dribbling 91การไปกับบอล88ส่งสั้น72ส่งยาว67จบสกอร์91เลยนะลูกโค้ง82นะ speed อยู่ที่92 speed ต้น92 kicking power 81นะครับ balance 90 stamina 92ใช้2เท้า medium นะ skill ที่ได้มาถือว่าโอเคอยู่นะครับมี skill สับขาหลอก double touch cut inside turn long range curler skill ยิงลูกชิป lightning shot long range shooting outside curler skill ยิงจุดโทษ skill เรียกฟาวนะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมสำหรับผมนะก็คือพวก skill one touch two pass อะไรพวกนี้นะแล้วก็ Fighting Spirit นะนอกนั้นก็ใส่ตามที่เราชื่นชอบเพิ่มเติมเสริมเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ด Salah ล่างนี้นะตำแหน่งที่ผมมาไปเล่นก็จะเป็นตำแหน่งนี้แหละนะครับเพื่อนๆนี่คือปีกขวานะครับเน้นตัดเข้ามาในยิงเพราะว่าเขามาในสไตล์ roaming flank นะครับก่อนอื่นเลยนะก่อนที่ไปรีวิวขอบคุณเจ้าของ ID มากนะน้องที่เขาส่ง ID มาให้รีวิวขอบคุณมากๆนะตามจริงคือน้องเขาให้มาส่งไอตัวเต่าบินเนี่ย ไอตัวมันชื่ออะไรเต่าบินนะครับแล้วก็ทางด้านอาราโคนะแต่ว่าเห็น Salah อยู่ในทีมก็เลย รีวิว Salah ไปเลยดีกว่านะครับนะดูคีเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของโมฮัมเหม็ด Salah กันก่อนเลยครับว่าโหดขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิว Salah ล่างจุดโทษครับช็อตแรกตัดเข้าในมาแบบนี้ double touch หนึ่งทีแล้วก็ปั่นเบาๆเข้าไปเลยครับทุกคน Salah ก็ยังเป็น Salah ทุกวันนี้นะครับแบบเล่นได้แบบสบายๆผมว่าเล่นได้ทุกร่างอ่ะคือมันเป็นตัวที่ตัดเข้าในแล้วยิงได้คมนะครับอยู่ที่ว่าร่างไหนจะเก่งกว่าร่างไหนแค่นั้นนะยิ่งเป็นร่างบิดเคอร์เลอร์นะที่เป็นร่างที่เก่งที่สุดของ Salah ตอนนี้นี่ยิ่งแบบสบายๆหลอดม่วงหรือว่าตัดเข้าในนี่สบายๆเลยนะเราดูร่างนี้นะมีความเร็วด้วยครับกระชากเข้ามาตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ปั่นอย่างเงี้ยคือมันทำได้บ่อยครับเรื่องการตัดเข้าในมาปั่นนะ Salah เป็นตัวที่ปั่นได้ดีแล้วก็ ยิงแบบปั่นๆแบบเนี้ยได้ดีมากๆครับแล้วเป็นตัวที่แบบมีความเร็วกระชากตัดเข้ามาด้านในนะผมจะเป็นตัวที่แบบผมแบบไม่ค่อยถ้าเล่น Salah ผมไม่ค่อยจ่ายเพื่อนนะผมจะ <laughs> เนี่ยตัดเข้ามาด้านในแล้วก็มาหลอดม่วงแบบเนี้ยเป็นประจำเลยนะครับหรือว่าแบบตัดเข้าไปปั่นแบบนี้มันจะมีโอกาสได้ประตูย้ำๆซ้ำๆเสมอนะครับแต่ร่างนี้ผมว่าก็เล่นได้สำหรับใครที่เพิ่งสร้าง ID ใหม่ๆนะเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าว่า Salah ร่างนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับโมฮัมเหม็ด Salah ส่วนตัวผมว่าเล่นได้นะครับไม่ได้แย่เลยนะสำหรับตัวนี้เหมาะกับการเอาแบบ ID สายฟรีอ่ะเพิ่งเอามาใช้งานอะไรเงี้ยแต่ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นตัวเดียวกันที่อยู่ในแพ็คฟานไดล่างเนี่ยนะครับส่วนตัวผมว่าเล่นตัวอยู่ในแพ็คฟานไดดีกว่าแต่ว่าตัวนี้มันไม่เสียทองเปิดไงตัวนี้เป็นตัวฟรีไงก็อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆแล้วกันนะครับส่วนตัวก็เชียร์เป็นร่างอื่นมากกว่าไม่ว่าจะเป็นร่างเขียวร่างบิดเกอร์เลอร์หรือว่าเป็นร่างที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสัตว์ก็คือร่างแพ็คลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่ลองเล่นร่างนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยส่วนตัวอยู่ในเกณฑ์เฉยๆกลางๆนะขอตัดเกรดอยู่ที่ประมาณ7นะข้อเสียสำหรับผมก็จะเป็นแบบว่าขาด skill pass ต่างๆนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าร่างอื่นมันจี๊ดกว่านะร่างนี้ผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์กลางๆมากกว่าไม่ได้หวือหวาหรือว่าทำให้เล่นแล้วรู้สึกว่าว้าวขนาดนั้นนะสำหรับโมฮัมเหม็ด Salah ร่างนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม